ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกบัวขวัญฤทัยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสองสีนะคะ สีละแปดเส้นนะ เรามาเริ่มกันค่ะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะจับมา เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกไป แบบนี้นะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ นะคะ พอได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับมาด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นไปนะ นะคะ จับพาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ นะคะ พาดข้ามสามเส้น เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สาม นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะ นะคะ จับริบบิ้นค่ะ สอดลอดสามเส้นไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราได้แบบนี้นะ เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นด้านบนนี่ค่ะ พับลงมาด้านล่างแบบนี้ บิดเป็นกรวยมาแบบนี้ค่ะ สอดลงไปในรูนี้นะคะ ล็อกลงไปแบบนี้ นี่ค่ะ ไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ สอดลอดสามเส้นไปนะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบห้า เซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นนะคะ นะ จับมานะ เอาสีขาวไว้ด้านล่างนะคะ สีเหลืองไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะ สอดลอดสามเส้นไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ นะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ด้วยนะคะ นะ เผื่อสอดเก็บนะคะ เราจะได้เห็นนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับเส้นสีขาวนะคะ พับมาด้านหลังนะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ สอดลงไปในกลีบนี้นะคะ นะ สอดเข้าไปเส้นนี้นะ นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จับริบบิ้นนะคะ พับมาด้านนี้นะ ปิดไปด้านนี้ค่ะ บิดกลวยมาด้านนี้นะคะ พับลงมาด้านหลังค่ะ สอดลงไปในกลีบนี้ นี่ค่ะ นะคะ แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ เราจับริบบิ้นทั้งสองเส้นนะคะ สอดไปบนปลายริบบิ้นนี้ค่ะสอดลอดสามเส้นไปแบบนี้นะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นเลยนะนี่ค่ะสอดไปแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะพอเสร็จแบบนี้นะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ทำเส้นนี้นะเส้นสีขาวนะคะพับมาด้านหลังแบบนี้ บิดมาค่ะบิดวนมาด้านนี้ค่ะ แบบนี้นะคะแล้วก็พับลงด้านหลังค่ะ สอดลงไปในเส้นสีเหลืองนี้ค่ะ นะคะสอดลงไปในเส้นสีเหลืองแบบนี้นะคะ ดึงมาแบบนี้ นะ พับมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ นะคะ นะคะแบบนี้นะ จับเป็นบินขั้นมาค่ะ ติดเป็นกลวยแบบนี้ สอดลงไป นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแบบนี้นะ เราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกบัวขวัญฤทัยนะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ